สวัสดีครับ ก็คือคราวที่แล้วผมสอน ก็ไม่ได้สอนนะ อธิบายการตัดรากเฟสไอตัวนี้คือคีมตัดรากเฟสที่ผมใช้ปัจจุบัน เนี่ยครับ มันก็คือมันจะทำหน้าที่ตัดไอตัวเนี้ย ตัดแกนรากมัน นะครับ ที่ผมทำให้ดูคราวที่แล้วเดี๋ยวตัดอีกทีจะได้เห็นชัดๆนะครับ ครับนี่ครับผม มันจะตัดรากเฟสตัวนี้มันซื้อมันจะแพง ผมซื้อมาก็โอ้ พันกว่านะครับแต่นี้ สมัยก่อนเขาไม่ได้ใช้คีมตัวนี้เขาก็จะ ไอตัวที่ผมหาเจอเนี่ยก็คือคีมบ้านเราแบบบ้านเราที่เราใช้กันก็คือมันจะมี ไอตัวเนี้ยตัวด้านข้างเขาใช้ตัวด้านข้างเนี่ยเมื่อก่อนเขาไว้ตัดลวดแต่ว่ามันตัดรากเฟสได้ ตัวเนี้ยผมซื้อมา มันไม่แพงครับ ซื้อมามันไม่แพง มันก็เลยไม่ค่อยคมเพราะว่า มันซื้อมาแค่39 บาท10 กว่าปีที่แล้วครับเขาก็ใช้ด้านนี้ตัดนะครับก็คือแต่ผมตัดได้ทีละหน่อยเพราะมันไม่ค่อยคมก็เอาทีละนิดเดี๋ยวเล็มดูก่อนนะครับนี่เลยครับ ตัด ลองตัดดู หนีไว้ตรงนี้ เอาใหม่ เห็นไหมครับ มันไม่ค่อยคมมันก็จะได้ทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยจะได้ชัดเจน เห็นไหมครับ นะครับผมมันก็ตัดได้ ตัวนี้ เพอมัน39 บาทมันก็ไม่ค่อยคมอ่ะ ก็ ถ้าใช้คุณภาพดีๆเลยก็บ้านเราน่าจะประมาณสัก500-600อะไรอย่างเงี้ยครับต้องลองไปหาซื้อมันหาซื้อยากแล้วสมัยนี้ครีมแบบเนี้ยมัน ไม่ค่อยมีใช้อ่ะ แต่ก็ยังมีอยู่นะครับเราลองหาดู ครับสำหรับท่านที่อยากจะลองเปลี่ยนเฟสก็ใช้ตัวนี้ได้เลย นี่ครับผมตัดได้เลย นะครับ นะครับเนี่ยเริ่มยาวอะไรเห็นไหมครับ ก็คือมันใช้ทดแทนกันได้ลองไปหาซื้อดูนะครับ อย่างอันนี้มันต้องสั่งนอกเลย ของสจวตก็ เดี๋ยวนี้น่าจะประมาณ 2,000 นะแต่อันเนี้ยถ้าเราไปหาซื้อดีๆคุณภาพดีเหล็กดีกว่านี้ก็500-600ลองหาซื้อดูนะครับ ใช้ได้นะครับผม พอส่วนเสื้อใครสนใจสั่งได้นะครับผมมันจะ เผอิญผมไม่ค่อยได้โปรโมท ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ